คุณผู้ชมครับหลังจาก True และ Dtac ควบรวมกันแล้ว มีเสียงสะท้อนถึงสัญญาณและการบริการที่แย่ลงหรือไม่ กสทช.จะต้องเข้ามากำกับดูแลอย่างไร วันนี้คุณพรวดี ลาธนาดีคุยกับคุณฉัตรคำแสง ผู้อำนวยการ วันโอวัน พับครับ
คุณผู้ชมคะบทบาทของกสทช.หลังการควบรวมกิจการระหว่าง True กับ ดี แท็ก ถูกตั้งคำถามอย่างมากค่ะ เพราะว่าไม่นานนักหลังการควบรวมกิจการก็มีเสียงเรียกร้องจากบรรดาผู้บริโภค ที่ส่งตรงไปยังเครือข่ายภาคประชาชนว่าพวกเขากำลังเดือดร้อนจากคุณภาพบริการที่แย่ลงจากทั้งสองค่าย เรื่องนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิสูจน์นะคะว่ามันเป็นข้อเท็จจริง หรือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกกันแน่ค่ะทันโลก หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กับคุณฉัตรคำแสงผู้อำนวยการ หนึ่งศูนย์หนึ่ง พับนะคะ คุณฉัตรคะในช่วงหลังการควบรวมกิจการของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่บอกว่าเป็นการควบรวมโทรคมนาคมแบบครั้งใหญ่ของอาเซียนเนี่ยชีวิตของผู้ใช้บริการเขาเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็ตอนนี้เนี่ยก็มีเสียง บ่นเสียงเรียกร้องต่างๆนะครับออกมาเยอะนะครับรวมไปถึงว่าฝั่งของผู้ให้บริการเองเนี่ยเขาก็มีการออกมายืนยันนะครับถึงว่าคุณภาพแล้วก็เรื่องของการให้บริการต่างๆเนี่ยดีขึ้นนะครับวันนี้เราอาจจะลองมาชวนกันดูครับว่าข้อมูลเท่าที่เราหาเจอเบื้องต้นในทั้งส่วนที่รายงานไปต่อกสทช.ที่เราไปสัมภาษณ์มาหรือว่าข้อมูลของฝั่งผู้บริโภคเองเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ จริงๆแล้วตอนที่กสทช.รับทราบการควบรวมกิจการเนี่ยค่ะกสทช.ก็บอกว่าไม่ได้ปล่อยไปเลยนะมีเงื่อนไขที่จะดูแลคุณภาพการให้บริการอยู่
ตัวกสทช.เนี่ยมีมติรับทราบการควบรวมครั้งนี้ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ คือประมาณ หนึ่ง ปีกว่าๆมาแล้ว แล้วก็ทาง True ดี แท็ก เนี่ยควบรวมกันสำเร็จประมาณช่วงต้นเดือนของมีนาคมปีนี้นะครับ กสทช.เองเนี่ยก็มีการกำหนดเงื่อนไขอยู่หลายข้อนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างนะครับก็คืออย่างเช่นในเรื่องของการคงสัญญาการให้บริการเอาไว้ ราคาโดยเฉลี่ยเนี่ยจะต้องลดลงนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือนหลังจากควบรวมเสร็จ กสทช.เนี่ยก็ยังต้องมีหน้าที่ไปการจ้างที่ปรึกษาเข้ามานะครับเพื่อมาควบคุมราคาตามต้นทุนของผู้ให้บริการด้วย อีกขาหนึ่งก็คือในเรื่องของสัญญาณว่าจะต้องมีการควบคุมคุณภาพสัญญาณให้อยู่ได้ดีเหมือนเดิมหรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมรวมไปถึงการเพิ่มความครอบคลุมของสัญญาณ ห้าจี ด้วย
แต่พอควบรวมกันเสร็จแล้วจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงคะ
ในมุมของผู้ควบรวมเองเนี่ยก็ต้องมีการรายงานข้อมูลต่อกสทช.นะครับ ไปที่ตัวสำนักงานก่อนนะครับโดยที่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพูดกันถึงนะครับว่าค่าโทรศัพท์เนี่ยได้ลดลงไปแล้วนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ลดลงไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงมีการเผยแพร่ต่อสาธารณะนะครับว่าคุณภาพสัญญาณเนี่ยดีขึ้นไม่ว่าจะเกิดการโรมมิ่งสัญญาณทำให้ใช้ตัวคลื่นได้ดีขึ้นรวมไปถึงในการพยายามจะทำโครงข่าย single grid หรือเป็นโครงข่ายเดียวเนี่ยก็จะทำให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพดูแลผู้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
แต่ทีนี้ทำไมผู้บริโภคถึงมีคำถามทั้งในแง่ของ คุณภาพการให้บริการแล้วก็ราคาที่พวกเขามีความรู้สึกว่ามันแพงมากขึ้นนะคะ
ตรงนี้เองเนี่ยทาง วันโอวัน Pub ก็เคยได้ทำงานวิจัยอยู่เบื้องต้นนะครับในเรื่องกสทช.กับการบังคับใช้ตามมาตรการควบรวม True ดี แท็ก เราก็จะเห็นเรื่องต่างๆนะครับว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคอยู่นะครับอย่างแรกก็คือทางเลือกต่างๆเนี่ยเริ่มหายไปหลังจากการควบรวมเพียงสองวันเว็บไซต์ ดอยแซนส์เนี่ยก็มีการอัปเดตให้เห็นนะครับว่าแพ็กเกจมันได้เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างอย่างเช่นแพ็กเกจถูกที่สุดเคยมีแพ็กเกจสองเก้าเก้าตอนนี้ไม่มีแล้วแพ็กเกจบางอย่างสามสี่เก้าขึ้นราคามาเป็นสามเก้าเก้าโดยเฉลี่ยรวมๆอาจจะมีการปริมาณการโทรศัพท์ลงด้วยรวมไปถึงแพ็กเกจที่แพงที่สุดเนี่ยมีการลดปริมาณการโทรศัพท์ลง
แล้วแบบนี้ไม่ผิดกับเงื่อนไขที่ทางผู้ให้บริการจะต้องทำต่อกสทช.เหรอคะ
ตรงนี้เองเนี่ยก็มีเทคนิคอยู่หลายวิธีนะครับในการช่วยกันลดราคาลงอย่างเช่นสองเก้าเก้าโดนเปลี่ยนไปเป็นสามเก้าเก้าค่าแพ็กเกจเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยปริมาณการใช้งานเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งทำให้ราคาของการโทรศัพท์แล้วก็ราคาของอินเทอร์เน็ตเนี่ยลดลงจากเดิมนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็เข้าข่ายทำให้เขาผ่านเกณฑ์กสทช.ได้อีกแบบหนึ่งนะครับก็อาจจะมีการให้แพ็กเกจให้โปรเสริมให้อะไรต่างๆเพิ่มเข้าไปนะครับซึ่งมีหลายๆแพ็กเกจนะครับที่เราได้รับทราบมานะครับว่าเป็นแพ็กเกจแถมขนาดเล็กนะครับแต่ว่าเวลาเรานับโดยเฉลี่ยตามผู้ใช้งานในแต่ละแพ็กเกจใช่ไหมครับ
ค่ะ
เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยแพ็กเกจใหญ่กับแพ็กเกจเล็กมันก็ถูกหารเฉลี่ยกันนะครับก็ทำให้ราคาเนี่ยมันก็หายไปได้ครึ่งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น
ทีนี้เนี่ยตัวราคาที่บอกว่าจะต้องถูกลงตามที่กสทช.จะต้องไปกำกับดูแลเนี่ยค่ะทำไมถึงไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าณเวลานี้แพ็กเกจที่เรากำลังซื้ออยู่ใช้อยู่เนี่ยมันถูกลงจริงหรือเปล่านะคะ
มันมีปัจจัยมีตัวแปรหลายอย่างนะครับด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ไปลองสำรวจดูกับผู้บริโภคนะครับว่า หลังจากการควบรวมเนี่ยเขามีการใช้งานต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรรวมไปถึงราคาอะไรต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับเราก็จะเห็นว่าผู้บริโภคเนี่ยมีการพยายามใช้แพ็กเกจที่เล็กลงนะครับปริมาณการโทรศัพท์น้อยลงนะครับรวมไปถึงโควต้าในการใช้อินเทอร์เน็ตก็มีการลดลงเล็กน้อยเมื่อมองเทียบกันกับตัวค่าบริการเนี่ยซึ่งไม่ได้เปลี่ยนไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็น่าจะพอสรุปกันได้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของผู้บริโภคเองเนี่ยไม่ได้เจอราคาที่ลดลงไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
จริงๆผู้บริโภคก็คงอยากจะส่งเสียงเรียกร้องนะคะว่าการดูแลคุณภาพการให้บริการเนี่ยมันควรจะดีเหมือนกับตอนที่ผู้ให้บริการบอกว่าควบรวมกิจการแล้วมันดีนะคะแต่ปฏิกิริยาของผู้คนในสังคมดูเหมือนจะมีคนกลุ่มหนึ่งเดือดร้อนอยู่พอสมควรนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามีคนเริ่มร้องเรียนนะครับต่อเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเพราะเราอย่าลืมว่าการแข่งขันที่หายไปเนี่ยผู้ให้บริการทุกรายได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องไปแข่งกับอีกเจ้านึง
ค่ะ สิ่งเหล่านี้บ่งบอกได้แล้วหรือยังคะว่าช่องว่างมาจากการไม่กำกับดูแลของกสทช.ที่ควรจะเป็นนะคะ
ผมคิดว่าตัวสำนักงานกสทช.เนี่ยจะต้องทำงานเพิ่มขึ้นอีกมากอย่างแรกเลยเนี่ย กสทช.มีหน้าที่นะครับในการไปจัดจ้างที่ปรึกษามาควบคุมราคาเนี่ยตามต้นทุนเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับอีกด้านหนึ่งก็คือตอนนี้กสทช.เนี่ยใช้ข้อมูลนะครับในการติดตามเนี่ยมาจากข้อมูลของบริษัทที่เกิดการควบรวมกันเป็นหลักแต่ว่าไม่ได้มีใครมานั่งดูนะครับว่าผู้ใช้บริการจริงๆเนี่ยเขาเจอประสบการณ์อย่างไรบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลามีเงื่อนไขอยู่เยอะเนี่ยก็ควรจะต้องเข้าไปตรวจสอบการดำเนินงานตามเงื่อนไขต่างๆเนี่ยอีกซึ่งโดยสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องมีการส่งเรื่องชงไปให้กับตัวกสทช.ที่เป็นบอร์ดนะครับในการเดินเรื่องจัดการครับ
เป็นเรื่องความทุกข์ร้อนของผู้บริโภคนะคะกับการใช้งานบริการโทรคมนาคมนะคะที่ในเวลานี้กสทช.กับการปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะดูแลสิทธิของผู้บริโภคก็ยังคงติดขัดอยู่หลายอย่างนะคะการจะไปเพิ่มจำนวนผู้เล่นในตลาดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นแล้วนะคะ ประชาชนก็เลยฝากความหวังเอาไว้ว่าเมื่อเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมามาตรการของกสทช.ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือของพวกเขาได้อย่างไวที่สุดวันนี้ขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ
ขอบคุณครับ